จับจับ จับ จับ
จับเองจับเองนั่งลงด้วย ดูโอ้น้องดวงเข้าแม่แม่ดูน้องดวง เอาจับลูกจับเออจับจับเองลูกจับเออเก่งมากลูก เก่งมากเลยค่ะน้องดวงจับเองเลยหนูเก่งมาก โอ้ กราบขอบพระคุณคุณแม่ฝ้ายนะคะที่เมตตานะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ มาป้อนนมไวตามิลของคุณแม่ ฝ้ายนะคะ กราบขอบพระคุณแม่ฝ้ายค่ะ โอ้ยดูลูกสาวพ่อล้วนค่ะแม่แม่
เอา
โดนดักค่ะน้องดวงดักกินมันแก้วกล้วยก่อนนะคะหมดคนพี่รุ่งค่ะ โอ้ยรู้ความจริงๆน้องดวง
เอา เอานิ่งเอา เนี่ย
นั่งก่อนพี่รุ่งนั่งด้วยค่ะ พี่รุ่งนั่งด้วยลูก
นั่งลงนั่งลง
พี่รุ่งแล้ว
เร็ว
เห็นไหมน้องนั่นน่ะน้องนั่งแล้วนั่นน่ะ
นั่งลงเลย นั่งลง
นั่งลงเลยละแล้ว
นั่งลงเร็ว เร็ว นั่งลง
นั่งเหมือนน้องแล้วลูกแล้ว กราบขอบพระคุณแม่ฝ้ายนะคะที่เมตตานะคะสาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ
จับจับเลยจับ จับเลยจับ
เอามือจับให้พ่อเอามือจับเออนั่นเก่งมากน้องดวง เก่งมากเลยค่ะพี่ดวงเลยจับได้ยัง เออเก่งเก่งน้องดวงเก่งค่ะน้องดวง พี่ดวง ไม่จับ กราบขอบพระคุณแม่ฝ้ายนะคะที่เมตตานะคะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ
จับจับ
จับจับจับยังไงจับจับก่อน
จับเลยจับ
พ่อไม่เอามือลงเนาะเอามือเขาลงมาจับยกนมหกอีดอกนั่นเออจับลูกเออเก่งมากน้องดวง อืมโอ้ดูความสามารถของน้องดวงค่ะแม่แม่ <laughs> ดูดูดูน้องดวงน้องดวงเก่งมากโอ้ย <laughs> จับดีๆลูกจับดีๆจับยังไงคะน้องดวงให้พ่อพ่อสอนให้จับหน่อย
จับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ฝ้ายนะคะ ที่เมตตานะคะ วันนี้มาป้อนในป่านะคะ คุณแม่
เอานั่งลงนั่งลง
เอากล้วยมันแก้วมาให้ก็แบบโดนน้องดวงดักก่อนเลยค่ะ คุณแม่
นั่งลงนั่งลง
แบบเห็นปุ๊บนั่งปั๊บเลยค่ะ คุณแม่ไม่ต้องบอก นั่งรอกินเลยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ฝ้ายนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ
จับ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 เลยจับ
จับเหมือนจับ อืมอย่างนั้นแหละลูกดูไม่อยากจับมีคนจับให้ <laughs>
จับนั่งลง
น้องดวงไปนั่งฝั่งนู้นนั่งข้างหลังพ่อได้ไหมน้องดวง พ่อให้น้องดวงไปนั่งข้างหลังหน่อย น้องดวงไปนั่งหลังพ่อแล้วละ ไปนั่งหลังพ่อแล้ว
ถอย
ถอยแล้วละถอย
ถอย
ไปนั่งหลังพ่อให้บอกพ่อบอกถอย นั่งเขากินอย่างเดียวละเนาะ ให้พี่เขาบ้างนั่นพี่ก็ยังไม่ได้กิน พี่ลุงได้กี่ขวดแล้วนี่ เสียงใครนั้น
เอาเอา ฮะ
พ่อยังเปิดอยู่หนูเปิดเองน้องดูบอกนี่หนูเปิดเอง
ฮะ
น้องดูบอกนี่หนูเปิดเองครับพ่อ
เอา จับจับ จับเลย
อืมอืมอู้เก่งเก่งเก่งเอออย่างนั้นนะลูก ช่วยตัวเองนั่นแหละเก่งมากเลยค่ะน้องดวงอู้เก่งเก่งลูกเก่งเนี่ย พี่ลุงล่ะคะ พ่อไม่ชนพี่ลุงมั่งเนาะ ทางนี้น้องดวง ทางนี้ละ มาข้างหลังพ่อมาแล้ว มาพามาข้างหลังพ่อมามาทางนี้มาทางนี้น้องดวง
จับจับ จับ จับ
จับเองจับเองนั่งลงด้วย ดูโอ้น้องดวงเข้าไปแม่ดูน้องดวง เอาจับลูกจับเออจับจับเองจับเออเก่งมากลูก เก่งมากเลยค่ะน้องดวงจับเองเลยหนูเก่งมาก โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมดแล้วเหรอลูก หมดแล้วยังคะ
มา
พ่อบอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
นั่งคอยอีกแล้วพ่อ <laughs> หมดแล้วค่ะหมดแล้วลูก หมดแล้ว กล้วยกับมันแก้วหนูก็ดักก่อนเขาเลย นั่นนั่นมันแก้วเก็บมันแก้วกินนั่น อืม ไปแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ฝ้ายนะคะที่เมตตานะคะขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ฝ้ายนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ ทีนี้ก็คนไปส่งพ่อแล้วเด้อทีนี้ เดินตามพ่อ อะไรไปส่งพ่อบ่ลูก ฮะ ไปส่งพ่อบ่ ฮะ ไปส่งพ่อบ่ เดินตามพ่อละค่ะ เด็กติดพ่อแล้วทีนี้ <laughs> เด็กติดพ่อแล้วค่ะ ไปหาแม่หาพี่รุ่งไป หาแม่หาพี่รุ่งเด้อไป โอ้โหโอ้โห โอ้